ภาวะสมองเสื่อมเป็นภาวะที่ผู้สูงอายุมีเรื่องของความจำลดลง มีทักษะในการแก้ปัญหาลดลง ภาวะสมองเสื่อมส่งผลทำให้เกิดมีผลเสียต่อผู้ดูแล ซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าตามมา ดังนั้นทุกคนควรจะได้รับการคัดกรองภาวะสมองเสื่อม ภาวะสมองเสื่อมแบ่งออกเป็น สาม ระดับได้แก่ หนึ่ง ภาวะสมองเสื่อมเล็กน้อย ในระยะนี้ผู้สูงอายุอาจจะมีความหลงลืม เช่น จำวันที่ไม่ได้ จำชื่อของผู้ที่อยู่ใกล้ชิดไม่ได้ ลืมว่าบ้านตัวเองอยู่ที่ไหน แต่ภาวะนี้ผู้สูงอายุยังสามารถที่จะทำกิจวัตรประจำวันได้ และยังไม่จำเป็นต้องใช้ผู้ดูแล อันดับที่สองก็คือภาวะสมองเสื่อมปานกลาง ระยะนี้ผู้สูงอายุจะมีอาการหลงลืมมากขึ้น เช่น จำไม่ได้ว่าตัวเองทานข้าวตั้งแต่เมื่อไหร่ จำสถานที่ที่ตัวเองคุ้นเคยไม่ได้ ทำกิจวัตรประจำวัน เช่นการประกอบอาหารทำไม่ได้ ทั้งๆที่ตนเองเคยทำไว้แล้ว การที่ปล่อยให้ภาวะนี้เกิดขึ้นในผู้สูงอายุ จะทำให้เกิดผลเสียก็คือมีความเสี่ยงต่อผู้สูงอายุได้ ดังนั้นระยะปานกลางควรจะมีผู้ดูแลผู้สูงอายุอย่างใกล้ชิด อันดับที่สามก็คือภาวะสมองเสื่อมอย่างรุนแรง ภาวะนี้ผู้สูงอายุไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ทราบว่าตัวเองทานข้าวแล้วหรือยัง การทำกิจวัตรประจำวันไม่สามารถทำได้ ซึ่งผู้สูงอายุมีความเสี่ยงเช่นอาจจะหลงออกจากบ้านไป ดังนั้นมีต้องมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็ดูแลอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนในอนาคต ภาวะสมองเสื่อมตั้งแต่ระยะเล็กน้อยจนถึงระยะรุนแรง อาจใช้ระยะเวลาประมาณ แปดถึงสิบ ปี การที่จะป้องกันภาวะสมองเสื่อมได้ เราควรต้องกันตั้งแต่ระยะแรก ในการฝึกบริหารเรื่องของการบริหารสมอง ฝึกความจำ เพราะถ้าเราปล่อยให้เป็นภาวะระยะสุดท้ายแล้ว ผู้สูงอายุในกลุ่มนี้จะเกิดภาวะติดเตียง และทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนจนถึงเสียชีวิตในที่สุด เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของการประเมินภาวะสมองเสื่อมกันนะคะ
การประเมินผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมนะคะ เราจะประเมินด้วยแบบทดสอบ สอง อย่างค่ะ คือ ที เอ็ม เอส อี และโมคา โดย ที เอ็ม เอส อี นะคะ จะแบ่งออกเป็นด้านๆนะคะ คือ ด้านการรับรู้สภาวะรอบตัว ความจำ สมาธิจดจ่อ การคำนวณ และการเข้าใจภาษาค่ะ โดยผู้ทดสอบนะคะ ที่มีคะแนนมากกว่า ยี่สิบสาม ขึ้นไป เราจะนำมาคัดกรองด้วยโมคาต่อ เพื่อคัดแยกผู้สูงอายุนะคะ ที่มีภาวะการรู้คิดบกพร่องเล็กน้อยนะคะ หรือ Mild Cognitive Impairment เพื่อนำมาฟื้นฟูศักยภาพสมองต่อไปนะคะ ส่วนผู้สูงอายุที่มีคะแนนต่ำกว่า ยี่สิบสาม ลงไปนะคะ เราจะสงสัยว่าผู้ป่วยอาจจะมีภาวะสมองเสื่อม และจะส่งพบแพทย์ต่อไปค่ะ การป้องกันภาวะสมองเสื่อมนะคะ เราจะทำได้ด้วยการออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที อย่างน้อยสัปดาห์ละ สอง ครั้ง ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ และส่วนสำคัญคือการทำกิจกรรมฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพสมองค่ะ อย่างเช่น การทำจีบ L ตัวอย่างนะคะ ยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาเป็นตัว L อีกข้างหนึ่งขึ้นมาเป็นจีบนะคะ สลับข้างนะคะ ช้าๆ อย่างน้อย สิบ ครั้งนะคะ อย่างที่สองค่ะ โป้งก้อย ยกนิ้วโป้งมาหนึ่งข้าง นิ้วก้อยอีกหนึ่งข้างนะคะ สลับกันค่ะ ช้าๆ ทำอย่างน้อย สิบ ครั้งนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะเจอได้บ่อยคือเรื่องการคำนวณ ผู้สูงอายุนะคะ สามารถคิดเลขได้ง่ายๆ โดยการบวกลบเลขอย่างง่ายนะคะ อย่างเช่น หาตัวเลขมานะคะ แล้วก็กำหนดตัวเลขขึ้นมาอย่างเช่น สามสิบลบสอง ได้จำนวนเท่าไหร่เราก็หาอุปกรณ์นะคะ ในการวางตัวเลขตามที่เราคิดได้ หรือเป็นการบวกลบเลขโดยใช้การระบายสีเพื่อช่วยในส่วนของความจำก็ได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการจับคู่ภาพ เราหาภาพที่เหมือนกันสองอย่างนะคะ มาจับคู่กันนะคะ อย่างนี้ อีกส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการรับรู้ทิศทาง อาจจะเป็นลากเส้นในเขาวงกตหรือมีอุปกรณ์นะคะ ลากจากจุดหนึ่งไปถึงอีกจุดหนึ่งค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ กิจกรรมที่ช่วยในการพัฒนาศักยภาพสมองได้ก็คือเรื่องตารางเก้าช่อง ตารางเก้าช่องนะคะ ก็จะช่วยให้ความจำของเราได้ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ